โอเคครับผมกราบสวัสดีทุกคนทางบ้านนะครับอ่าครับลูกค้าครับ โอเคครับเมื่อกี้ผมสวัสดีคนดูอยู่ครับอ๋อ โอเครถจมอ่า รถจมอีกแล้วเหรอลูกค้าโอเคครับสองพันครับลูกค้าสองพันโอเคครับเดี๋ยวออกไปตอนนี้เลยโอเค ส่งจีให้ด้วยเด้อ โอเคครับคนดูครับก็วันนี้มี ลูกค้านะครับโทรมานะครับโอ้โห ไม่เมาส์มันมาอย่างนี้วะเนี่ย มีลูกค้านะครับโทรมาแจ้งนะครับท่านผู้ชมเพราะว่า เขาเรียกว่าอะไรวะ โอ้โหรถคันนี้จี้จี้เลยวะลูกค้าโทรมาแจ้งว่าให้ไป ช่วยดันรถดัมให้หน่อยรถดัมมันจมสิบล้อพ่วงนะครับ จมงานหนักเลย แล้วก็ เดินทางให้นะครับผมนะผมไม่ได้ขัดอะไรอยู่แล้ว ผมก็จัดให้รถแล้ว จัดไปจัดไป นะครับผมวันนี้ช่วงนี้เราจะเดินสายแบบว่า เดินสายเขาเรียกว่าอะไร เดินสายกู้รถอ่ะท่านผู้ชมอ่าทั้งสิบเก้าทั้งยี่สิบสองเลย โอเคเดินสายกู้รถหน่อยนะคะเดินสายกู้รถหน่อย อือขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลยระวังนะระวังตกนะ มันอาจจะจมจมนิดนึงเนาะท่านผู้ชมเนาะไม่เป็นไรหรอกนะเราเล่นเล่นเล่นไปเถอะ โอ้โหหนาไอ้ทำไมมัน วันนี้ก็ได้เอ่อ เขาเรียกว่า เทรลเลอร์รถเกี่ยวนะครับ แต่ก็ลากรถขุดได้เหมือนกัน ต่ำมากเลยเนาะมันต่ำมากเลยเนาะท่านผู้ชมเนาะ ต่ำจัดเลยเนาะ เอ๊ะมันถอยหลังเองหรือเปล่าวะเนี่ย ไม่น่าใช่ละ ไอ้รถอ่ะมันอยู่อยู่อยู่เฉยๆแต่ว่ารถรถไอ้เนี้ยมันสไลด์ รถขุดอ่ะมันอยู่เฉยๆแต่รถไอ้ดำเนี่ยมันสไลด์ เห็นไหม สไลด์ไปเรื่อยๆเรื่อยๆโอ้โหเสียงเบรก โอ้โหอย่างชอบเสียงเบรกเลยว่ะ จี้จี้ อือหืออือหือเราไปทางไหนดีไม่ไปอะทางนี้คือเวลานี้คือฝนตกนะท่านผู้ชมใครขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ <laughs> ถ้าได้ยินก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับมันแต่ว่าผมคิดว่าไม่น่าจะได้ยินหรอกเพราะว่ามันเสียงเกมมันดังกว่า เพราะห้องผมค่อนข้างที่จะเงียบนะครับ แต่ว่าฟังด้วยหูเปล่ามันอาจจะมันอาจจะได้ยินแต่ถ้าผมเร่งเสียงไมค์ขึ้นอีกมันก็อาจจะได้ยินนะครับท่านผู้ชมครับ เฮ้ยชอบเสียงเบรกว่ะเบรกบ่อยๆเลยได้ปะเนี่ยเออจี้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 อะไรเงี้ย โอ้ยตกโคตรแดงเอ้ยตกโคตรแรงเลย ตกโคตรแรงเลย ไม่ได้เก็บผ้าขนหนูซะด้วยมันเท่าเอ้ยไม่น่าจะเป็นไรหรอกมั้ง เฮ้ยชอบเสียงเบรกอ่ะชอบจัดเลยว่ะเสียงเบรกอ่ะ แล้วรถมันต่ำด้วยนะครับแล้วเป็นสิบสองล้อด้วย เฮ้ยบีบแต่ทำไมอย่าบีบดิน้อง นี่มันต้องพ่อหนุ่มคนนี้ มันต้องพ่อหนุ่มคนนี้ผมบอกแล้วท่านผู้ชม อือโอ้โหสายด่วนครับท่านผู้ชมครับนะลูกค้าโทรมาแจ้งปุ๊บผมขึ้นรถไปเลยนะครับ สายด่วนจริงๆครับสายด่วนจริงๆ สายด่วนมากๆรีบจัดอ่ะ รีบจัดอ่ะสายด่วนซ่าด่วนซ่า สายด่วนเลยนะครับสายด่วนร้อยสายด่วนร้อยมันต้องพ่อหนุ่มคนนี้เลย อืมสุดยอดสุดยอด อือโอ้โหโอ้โหไปเลยครับ โอ้โหรถต่ำมาก โอ้โหหลังแทบขูด หลังแทบขูดแล้วเหยียบแพะ <laughs> เหยียบลุงคนนั้นไปแล้วอ่ะ เออไม่อยากหลบหลายสมน้ำหน้าเออ สมน้ำหน้าด้วยลุงเนอะผมไม่ได้ตั้งใจนะแต่ผมเจตนาล้วนๆนะครับผมล้วนๆโอเคเดี๋ยวเข้าไปทางนี้เลยแล้วกัน โอ้โหเลี้ยวเลยได้ไงวะเนี่ย เฮ้ยมันเลี้ยวอะไรของมัน <laughs> พวงมาลัยอาจจะไม่ตรงนิดนึงนะครับ เอาเปิดดิ โอเค มาแล้วครับมาแล้วลูกค้ามาแล้ว โอ้ตรงนี้เป็นหลุมเลยว่ะ นู่นน่ะท่านผู้ชม ใจเย็นๆครับใจเย็นๆค่อยๆพูดค่อยๆจากันครับเดี๋ยวผมมาลงตรงนี้ดีกว่าโอ้โหดูเสียงถอย โอเคไปเดี๋ยวเราลงรถกันเลย มาช่วยแล้วมาช่วยแล้วไม่ต้องห่วง มาช่วยแล้วไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง ไม่ต้องห่วงฉันใครแม่งโทรมาวะเดี๋ยวแป๊บนึงนะโอ้โหอะไรก็เสียหลักเลยเนี่ยโอ้โห เฮ้ยค้ำบิดได้ด้วยใช่ปะ โอ้เสียหลักเสียหลักโอ้ขนาดผมยังจะเอาตัวเองไม่รอดเลยเนี่ย เฮ้ยไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไป ช่วยนะครับ ไปครับทุกคนนะไปครับ หัว เสียงแต่บ้าอะไรวะเนี่ย อันนี้คืออะไรครับเนี่ย ผมไม่ได้ขับเอ่อผมไม่ผมไม่ได้ขับเมาส์นะ เอ้ยผมไม่ได้ขับจอยนะ ใครอยากดูการขับจอยแบบสมจริงนะครับ ไปดูได้ใน Construction นะครับเพราะว่าเกมนี้คือขับจอยไม่ได้นะมันค้างมัน ค้าง นู่นค้างนี่ลวนนู่นลวนนี่ผมก็เลยอ่ะพอไม่เอาก็ได้ผมไม่เอาละ ก็ใครอยากดูแบบสมจริงนะครับไปดูใน Construction ได้เลยนะครับเกมนั้นมันจะสมจริงนะครับ อืดแน่ เอาเฮ้ยมึงมึนอะไรของมันวะเนี่ย โอ้แล้วมันมึนอะไรของมันเนี่ย เออเนี่ย เฮ้ยมันมีเมาส์ขึ้นมาได้ไงคนดูเห็นเมาส์ไหมเนี่ย มันมีเมาส์มาได้ยังไงวะเนี่ย โอเค โอ้โห แม่งมึนชิบหายเลยเว้ยท่านผู้ชม มันมีเมาส์ขึ้นมาได้ไงวะเนี่ย โอเคเดี๋ยวผมซูมซูมสักหน่อยนึงนะ อ่าซูมสักหน่อย ค่อนข้างที่จะลำบากเหมือนกันนะที่ยงรับมา ลำบากอยู่เหมือนกันนะลำบากเหมือนกันนะภารกิจกู้เนี่ยลำบากเหมือนกันนะมันมันคว่ำนะท่านผู้ชมจะให้ทำไงนะเอาแล้วนะ เอาแล้วนะ อืดดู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 ข้างหน้าอืดตึงอืด อืดโอ้ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมันผมจะยืนเบียดกันไป วันนี้ช่วยในฟาร์มสิบเก้าครับวันนี้ไม่ได้ช่วยในฟาร์มยี่สิบสองครับอืด ขึ้นไหมขึ้นไหมโอ้แรงที่ป่ายเลยโอ้ โอ้รถโคตรแรงอ่ะโอ้ รถยังแรงอ่ะท่านผู้ชมเม โอ้รถรถโคตรแรงเลยอ่ะโอ้ โอ้รถโคตรยังแรงเลยอ่ะ เออเอา รถโคตรอย่างแรงเลยอ่ะโอ้ อุ้ยโอ้โหทำไมมันอันนี้ไม่ได้วะ ทำไมมันทะลุแบบนี้วะ ผมยังโอ้โหมึงจะเลี้ยวไปไหนนะบิดซ้ายบิดขวาโอ้ เอาเอา อ่ะรอไม่นะเอาไม่นะ อ๋ออ๋อมันเหยียบผานเว้ย เอาผานออกดิ โอ้อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวเอาผานออกดิเอาผานออกดิเออ เอออ่ะขนาดขับเมาส์นะขนาดขับเมาส์แม่งยังยังคล่องอ่ะเนาะ ขนาดขับเมาส์ยังคล่องเลยอ่ะเนาะ ปืดเอออ่ะ โอ้โหดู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 ท่านผู้ชมดู แม่โอ้โห สุดยอดเลยอะครับสุดยอดเลยเอาโคเบมาช่วยครับไม่ ไป เออ โอ้เฮ้ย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 อย่าหลุดดิอย่าหลุดดิ อืดอ่าโอเคดันไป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 นั่นแหละนั่นแหละ เบียดอะไรผมไม่สนแล้วอ่ะ เออไหนมาได้ยัง ไหนดูดิ เบียดอะไรผมไม่สนแล้วอ่ะเออโอเคไหนลองดูดิน่าจะขึ้นได้แล้วนะคิดว่านะ อ่ามันต้องมาตรงคนนี้นี่มันต้องอย่างนี้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยข้างหลังจมข้างหลังจมคนดูเห็นไหมเนี่ย เอ้ยเอ้ยมาได้แล้วมาได้แล้ว โอเค โอ้โหโอเคครับผมจ่ายครับสองพันครับ กูจ่ายก็โง่ดิฮะ โอ้ลูกค้าพูดอย่างนี้เลยเหรอจ่ายก็โง่เหรอฮะเดี๋ยวโดนแมคโครทิ่มเลยมั้งเนี่ย รถขุดจะจมเองนะรถขุดอย่าจมเองนะครับ อย่าจมเองนะครับรถขุดครับอย่าจมเองนะครับ เรียบร้อยครับทุกคนก็ เสร็จไปอีกหนึ่ง quest นะครับหนึ่งภารกิจนะครับหนึ่งเคสอ่าเสร็จเป็น เป็นรอบเป็นรอบไปเนาะท่านผู้ชมเนาะ นั่นก็ได้ครับ ว้าว โอเคผมก็จะเดินขึ้นรถเทรลเลอร์นะครับผม ขึ้นไปเทรลเลอร์เลยแล้วกันนะครับนี่ครับโอ้โห มันง่ายจริงๆเว้ยหาเงิน สองพัน แต่ละวันนะ สองพัน ต่อหนึ่งเที่ยวนะครับผมถ้ามันกู้ยากๆก็อาจจะคิดเพิ่มนะครับผมนะ แต่ก็เราก็พยายามกู้ยากๆไว้นะครับเราจะได้คิดเพิ่มนะครับเออ นะครับว้าวโอ้โหต้นไม้โอ้ เฮ้ยอะไรวะ โอเคเดี๋ยวผมเอาอันนี้ลุกขึ้นก่อน โอ้โหยุบเลยอะเอาอันนี้ขึ้นปุ๊บยุบเลยอะ คือมันอาจจะขับแบบว่า ยากๆนิดนึงเนาะท่านผู้ชมมันมันใช้ใช้เมาส์ขับ ไม่ได้ใช้จอยอะอยากดูจอยต้อง construction เลยครับผม นะ เพราะว่า อืมเกมนี้มันค้างครับมัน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 ทำไม่ได้ คืออะไรอ่ะ เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นอ่ะติดเหรอ เอาเฮ้ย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  เยี่ยม โอ้โหเสียงถอย โอ้โห โอเคครับมาดูกันครับภารกิจกู้ของเราในวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม ใครชอบใจอยากให้เอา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 รถลี่อยากให้เราไปกู้คันไหนก็คอมเมนต์บอกได้นะครับผม อ่าก็เจอกันใหม่วิดีโอหน้าครับผมสวัสดีครับ โอเคประมาณนี้แหละ สำหรับวิดีโอนี้กู้เสร็จเรียบร้อยนะครับผมเราเดินทางมาแค่นี้เรารับเงินแล้ว เราก็สามารถกลับบ้านได้นะครับผมเดี๋ยวขอยัดซื้อเจ๊ก่อนแล้วกันนะ ซื้อขนมเจ๊ก่อนนะเจ๊เจ๊วัดครับเจ๊อือหือ ไป